ไหมนะมันเหมือน
เอาเยอะสิ
มัวมัวว่ะ
จะสัมภาษณ์เยอะเลยเหรอ
สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาสัมภาษณ์นะครับ นักธุรกิจอินดีมนะครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอาชีพก่อนหน้านี้เป็นยังไงและตอนนี้เขามีรายได้เท่าไหร่ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ผมโค้ชไม้นะครับ อดีตเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นตามตลาดนัด ตอนนี้มาทำธุรกิจอินดีมแบบ full time รับรายได้มากกว่า 3 ล้านแล้วครับ
ว้าวแล้วมาดูคนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชแมนค่ะนะคะ อดีตเป็นพนักงานประจำนะคะ ปัจจุบันนะคะเข้ามาทำธุรกิจอินดีมนะคะ ภายในระยะเวลา 3 ปีรับไปมากกว่า 3 ล้านบาทแล้วค่ะ
ครับ เดี๋ยวเรามาดูคนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ พี่อู้นะคะ อดีตเป็นแม่ค้าตลาดนัดนะคะ ปัจจุบันนะคะมาทำอินดีมรับรายได้มากกว่า 1 ล้านบาทแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูคนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อลินนี่นะคะ อดีตก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เป็น organize นะคะ ปัจจุบันมาทำอินดีม100%นะคะ รับรายได้รวมทั้งหมด 5 ล้านกว่าบาทค่ะ
โอเคครับ เรามาดูคนต่อไปครับผม
สวัสดีค่ะ น้ำกัญจนานะคะ อดีตช่างทำผมนะคะ ปัจจุบันทำอินดีมมาปีกว่า รับมาแล้ว1.5 ล้านค่ะ
ว้าว สุดยอดมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูท่านอีกต่อไปนะครับ อีกท่านหนึ่งครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเต้ยนะครับ ก็ทำอินดีมมา2 ปีนะครับ ก็มีรายได้จากอินดีม2 ล้านกว่าบาทครับ
สวัสดีครับผมอีกท่านหนึ่งครับ ตอนนี้ติดคุยโทรศัพท์อยู่ครับ งานเยอะมากครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชเป้ครับผม มีรายได้จากอินดีม2 ล้านครับผม
ว้าว สุดยอดครับ สวัสดีครับ ผมสวนธนฤทธิ์นิติทัศนาเกียรตินะครับ เป็นพนักงานประจำตอนนี้มาทำอินดีมแบบ full time รับรายได้ไป 4 ล้านแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ